แต่วัน ได้พบรักแท้ที่ฉันเฝ้าคอย แค่เพียงอย่างน้อยได้พบกัน ไม่รู้คือเธอใช่ไหม ที่เป็นตัวจริง เป็นคนสุดท้าย
โอ้ ยนางอาร์ตนะนางอาร์ตจับชนแก้วได้เดี๋ยวชนเดี๋ยวชนนี่บ้าเอ้ยโอ้ยนี่ฉันยังมึนอยู่เลยอ่ะขอตัวกลับก่อนได้ป้าไม่ไปแล้ว
เร็ว
ไม่ได้นะ พี่โดนยิ่งไม่เชื่ออยู่ว่าเราเป็นแฟนกัน เราต้องสร้างหลักฐานให้สมจริงหน่อย หลอกๆไปเลยเพราะเราสองคนเนี่ยรักกันมานานแล้วเข้าใจป่ะ
หลักฐานหลอกๆแต่สมจริงมันเป็นไงอะแม่งงอะ
โอ้ยนี่ก็แบบนี้ไงเราก็ไปหลายๆที่ถ่ายหลายๆมุมมุมโน้นทีมุมนี้ทีให้ดูเหมือนคู่รักหวานแหววกันไงแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าไปเรื่อยๆให้เหมือนถ่ายคนละวันอะไรอย่างนี้
อ๋อ เข้าใจเข้าใจแล้วแล้วถ้าเกิดมีรูปเยอะๆมาใส่กรอบใส่อัลบั้มไว้นะมันก็จะเนียนเหมือนเป็นคู่รักกันมานานแล้วใช่ไหม
อืม
โอเคโอเคโอเคงั้นถ่ายมุมนี้เลยดีกว่ามุมนี้มุมนี้
ถ่ายตรงนี้
ผมดีนะมา
เออนี่แหละนี่แหละ
อ๋อ
นี่
อ่ะอ่ะ หันมาด้านนี้หันมา
ตรงไหน
มามา
ด้านนี้ด้านนี้อ่ะอ่ะอ่ะ หนึ่งสองเอ้ย
เฮ้ยไอ้พัด ไอ้เบื้อกนี่ เป็นแฟนกันนะทำไมยืนห่างกันเป็นศอกเล่า
อ๋อเออเออใช่ใช่ใช่
นี่แล้วก็ช่วยยิ้มด้วยถ่ายกับแฟนหรือถ่ายกับบรรพบุรุษฮะ
ฮะ
ยิ้มมันสดชื่นหน่อยสดชื่นสดชื่นความรักสีชมพู
โอ้ยยังไม่เนียนเลยอ่ะ
ไอ้พัดมือโอบเอวหน่อยสิ
นี่มันแฟนเหรอ
มือเหรอ
เออ
เนี่ย
เฮ้ยออบเลยเหรอไม่เอา
นี่นางนาจะมารักนวลสงวนตัวอะไรตอนนี้ฮะ นี่ ยิ่งเราทำให้มันดูสมจริงมากเท่าไหร่นะที่นดลเขาก็จะยิ่งเชื่อว่าแกสองคนเป็นแฟนกันไม่อยากโดนจับได้ฮะ
อืม นะนะนะ
นิดนึงนะ
เออเออก็ได้ออบอย่างเดียวนะเว้ยห้ามแตะอ่างนะ
อ่ะเร็วเร็วเร็วเสียเวลา
เร็ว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 
ถ่ายที่อื่นต่อ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มยิ้ม
ยิ้มหน่อยอนายิ้มยิ้ม
โอเคห นึ่งสองสามอ่า ก่อนเลยสองมือเลยสองมือ
อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่แกอยู่อันนี้ไอ้นี่มาอย่างนี้อ่
ฮะ
นี่
า
โอ้ยคู่สร้างคู่สมหรือเปล่าเนี่ย
เออเออ ไม่ใช่นี่
ก็ต้องหวานนิดเลยเอายิ้ม
ดูดีดูดี เออ
อ่ะโอเคไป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 ต่อไปต่อ
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น ยิ้มหน่อย เฮ้ยโอเคโอเคละแกฉันว่าถ่ายถ่ายหนังอินเดียมากๆโอเคหนึ่งสองสาม
อาจจะฟังแล้วไร้เหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน หรือเป็นเพียงรอยยิ้มรอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวละ
หากจะหาเหตุผลสักคำว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรัก
หนึ่งสองสามโอเค
เฮ้ย
เธอ
ตรงนี้แกตรงนี้ไง
นั่นเป็นเพราะตัวฉันมาเจอเจอสิ่งดีงาม ที่ผ่านมานั้นไม่คิดอยากรู้ที่มาและไม่เคยหาเหตุผลใดๆแค่ตัวฉันเพียงรู้
ขึ้นมาอีก
ขึ้นไปอีก
ใจเมื่ออยู่เคียงกัน
ขึ้นมาอีก
ได้ไหมได้ไหม
ได้แล้ว
ชนะแล้
เฮ้ย อะไรกันน่ะ
นีน่าเองค่ะ คุณณดล
นีน่า
คุณณดล นีน่าเองค่ะ
แล้ว คุณมาที่นี่ได้ไง
ก็ ก็ ก็มากับยายเกดนะสิคะเข้ามาปกติอะประตูก็ไม่ล็อกนี่นา
ผมว่าเราไปคุยกันข้างนอกดีกว่านะในนี้มันห้องนอนนะ
เออ คุณ คุณณดลคะ แต่ว่า นีน่าไม่ถือค่ะ คุณณดล ว่าแต่ว่า คุณณดลนึกจะมาก็มาทำไมไม่บอกก่อนล่วงหน้าล่ะคะ
อ๋อพอดีผมเองก็มาปัจจุบันทันด่วนเหมือนกันนะก็เลยไม่ได้บอกใครอ่ะ
ด่วน มีเรื่องอะไรด่วนเหรอหืม
ไม่มีอะไรก็มาเยี่ยมไอ้พัดมันอ่ะ แล้วก็เมียมันด้วย
เมียในพัด เอ๊ะ นี่คุณณดลหมายถึงน้องแพรน้องสาวนีน่าเหรอคะ
เปล่า ก็ นี่คุณไม่รู้เหรอว่าไอ้พัดมันมีเมียอยู่ที่เนี่ย
ในพัดมีเมียที่นี่
อือฮะ ก็ผู้หญิงคนนั้นแหละที่ชื่ออนา ทำไม
นี่ คุณณดลคะมาเลยค่ะไม่เชื่อนะคะถามยายเกดได้เลยถามเลยค่ะ อืม นี่ คุณณดลบอกว่ายายอนนากับในพัดเนี่ยเป็นผัวเมียกันฮะ
ในพัดกับยายนาเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะแถมตอนนี้ยายนาเนี่ยก็ท้องแล้วด้วย
ฮะ
นี่อะไรกันนี่พวกคุณไม่รู้จริงๆหรอว่าว่ายายนาเขาท้องได้ สองเดือนแล้ว
เป็นไปได้เหรอเนี่ย
เออนี่นี่คุณคุณณดล คุณณดลแน่ใจได้ไงคะว่าวิวิอนามท้องจริงๆอะ
นี่นี่นะคนเราเนี่ยนะถ้าท้องก็คือท้องจะมีท้องจริงท้องปลอมด้วยเหรอ
คุณณดลคะ มันมีสิคะ นี่ เราสองคนสามารถยืนยันได้เลยนะคะว่า ในพัดกับยายอนนาเนี่ยไม่ได้เป็นแฟนกันและที่สำคัญนะคะ สองคนนั้นเนี่ย ไม่มีทางที่จะเคย เคย จะดื่กันแน่นอนค่ะ
โอเคโอเคนี่ <laughs> ถ้าอยู่ดีไอ้พัดมันจะมาหลอกผมทำไม
นีน่าว่านะคะ ในพัดเนี่ยอาจจะไม่อยากกลับไปแต่งงานกับ กับน้องแพรก็ได้ก็เลยกุเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่ใช่จริงๆอันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ
เออ หรือไม่อย่างนั้นนะคะเกดว่า เยอนาอาจจะหวังสมบัติของนายพัดก็ได้นะคะ
ก็เป็นไปได้
เกดว่าต้องมีอะไรลับลมคมในแน่ๆเลยค่ะ
คุณณดลคะนีน่าว่า เรื่องนี้ มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆค่ะ
ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้สวยดีเนาะ <laughs> นี่ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายอย่างเดียวนะ ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย จะได้ดูแบบว่ามาหลายๆวันอะไรแบบเนี้ย
โอเคโอเคได้ค่ะ
เดี๋ยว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 
มานี่มานี่มานี่
ไอ้ฉันนี่มันผู้ชายจะถอดใส่ตรงไหนฉันก็ไม่เกี่ยวแล้วนะแต่ว่า น้องนาเรา
ฮะขอบใจนะยาที่ยังอุตส่าห์นึกถึงผู้หญิงตัวเล็กๆตาดำๆคนนี้ไม่เหมือนใครบางคน
นี่ ฉันตั้งใจจะ save ให้แกอยู่แล้วละจ้าแต่อย่าเพิ่งด่าได้ไหม
แหละ
นี่มันนี่ นี่ไงนี่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า นี่
เฮ้ย อุ้ยไม่เอาเดี๋ยวก็ได้เป็นตากุ้งยิงกันทั้งลอนดอนหรอกบ้า
ไม่หรอกนะเชื่อฉันเข้าไปจัดการให้เองเร็ว
เดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดให้
อ่ะช่วยกันหน่อย
เธอเคยถามกับฉันที่ฉันรักเธอว่าอยากจะรู้รักเพราะอะไร กลับไปคิดไปค้นใครครวญมากมายไม่เจอ คำตอบที่ผ่านมานั้นไม่คิดอยากรู้ที่มาและไม่เคยหาเหตุผลใดๆแค่ตัวฉันเพียงรู้ว่าเป็นสุขใจเมื่ออยู่เคียงกัน อาจจะฟังแล้วไร้เหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน หรือเป็นเพียงรอยยิ้ม
เฮ้ย พี่ณดลนี่ว่ะ
รอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ
เรารีบกินดีกว่าวะ
ดูอะไรกันอยู่อ่ะ
หากจะหาเหตุผลสักคำว่าสิ่ง